เพิ่มความเงียบทุกระยะของการขับขี่ เสียงลมเสียงยางหายเกลี้ยง อภิสิทธิ์หนึ่งเดียวจาก Armor Group และ Sika ประเทศไทย เหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะไปทำ Premium Under Coating Damping Spray นะครับพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงทำเพียงหนึ่งปกป้องถึงสองนะครับ กับรถ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สีดำคันนู้น ตามกันไปเลยครับ เรามา test เสียงรบกวนจากภายนอกที่จะเข้าสู่ภายในก่อนทำ Premium Under Coating เข้าไป ว่ามันเข้ามาทั้งหมดเนี่ยกี่เดซิเบล เดี๋ยวผมจะ test ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเคครับ test กับความเร็วที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความดังที่เข้ามารบกวนภายในห้องโดยสารมากถึง เจ็ดสิบเอ็ด เดซิเบล เดี๋ยวทำเสร็จเรามาจะรีวิวกันอีกรอบนะครับ ว่าจะลดลงสักกี่เดซิเบล โอเคครับ แล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ กับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สีดำคันนี้ เมื่อวานเราทำการพ่น Premium Under Coating Damping Spray เข้าไปนะฮะ พ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียง และเดี๋ยวเราจะไป test กันนะครับว่า ทำเสร็จแล้ว ความดังจากภายนอกเนี่ย จะลดลงสักกี่เดซิเบลนะครับ ไป โอเคครับ เรามา test กับความเร็วเท่าเดิมนะครับ ไม่ตำแหน่งเดิมนะครับ ถนนเส้นเดิมนะครับ ด้วยความเร็วที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เรามาดูกันว่าเสียงรบกวนจากภายนอก จะลดลงสักกี่เดซิเบลครับ ตอนนี้ แปดสิบเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะฮะ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ร้อยสิบแล้วครับ โอเคนะครับ เงียบมาก เป็นไงกันบ้างครับ กับความเงียบที่เพิ่มขึ้นจาก Premium Undercoating Damping Spray ทำเพียงหนึ่งปกป้องถึงสอง และสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจความเงียบแบบนี้ ติดต่อผ่านกลุ่ม Armor Group เรามีให้บริการอยู่แล้วทั่วประเทศไทยในขณะนี้